อี พี นี้มาพูดถึง LUNC นะครับ Luna Classic นะ ที่ทำราคา To the จวดนะ เรียกว่าเป็น High ในรอบ สิบ เดือนเลยนะครับ ก็ราคาเนี่ยย่อลงมาแบบสุดๆเลยนะ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด นะครับ แล้วก็ทำ High นะ ในรอบ สิบ เดือนนะครับ พุ่งไปอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองห้า เลยนะ อันนี้คือสูงสุดก่อนที่จะโดนเทขายเอากำไรลงมานะครับ ส่วนปัจจัยนะ ต้องบอกว่าเป็นการ FOMO ล้วนๆเลยนะครับ เริ่มจากเวที Planet Blockchain Week ที่ดูไบนะ โดยมีนักข่าวคอยดิสท่านหนึ่งนะครับ ใส่เสื้อที่เป็นลาย Luna เนี่ยเวอร์ชั่นเก่านะ คือเวอร์ชั่นที่ยังไม่ล่มสลายนะ โอ้โห ก็ฮือฮากันใหญ่เลยนะครับ คือแฟนๆก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามันต้องมีการ FOMO ของรายย่อยนะ แต่ว่าทำราคาเนี่ยพุ่งไปนะวันนั้นนะ ผมเฝ้าตามอยู่นะ พุ่งไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือราคาของ Luna C เนี่ย แล้วก็ยังมีปัจจัยอีกก็คือทาง Binance Global เนี่ย คือเผาช่วยอยู่แล้วแหละ ประมาณ แปดร้อยสี่สิบเก้า ล้าน LUNC นะครับ แล้วก็ยังมีการอัปเดตเชนนะ ก็น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะ ที่ศาลอเมริกาเนี่ยจะตัดสินชะตากรรมของโดคอนนะครับ ผู้ก่อตั้ง Luna นะ คือปัจจุบันเนี่ยคือเราทราบกันดีว่าตัวโดคอนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเหรียญแล้วนะ ไม่ได้เกี่ยวกับ Terra Rebel Terraform Lab อะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ คือเหรียญเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากมายนะ อาจจะมีข่าวนิดๆหน่อยๆมากระตุ้นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นน่าจับตามองครับ คือมันจะมีอยู่ออกได้อยู่สองทางนะ ทางที่หนึ่งเนี่ยอัยการเนี่ยยื่นให้โดคอนเนี่ยจำคุกถึง สิบสอง ปีเลยนะ แต่ทางทนายฝั่งโดคอนเนี่ยขอยื่นให้โดคอนจำคุก ห้า ปีนะครับ เพราะว่ายื่นต่อสู้เกี่ยวกับการที่โดนคุมขังที่ประเทศมอนเตเนโกรเนี่ยบอกว่าโหดร้ายสุดๆแล้ว คือรับกรรมพอแล้ว ก็ขอแค่จำคุก ห้า ปีนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผมว่าต่อให้ออกทางไหนนะสำหรับคดีโดคอนเนี่ยมันจะเป็นบรรทัดฐานของกฎหมายนะ เกี่ยวกับคริปโตนะครับ เกี่ยวกับการฟอกเงิน เกี่ยวกับการโกงในคริปโต หรือนโยบายของทรัมป์เองเนี่ยที่ก่อนหน้านี้อยากจะเรียกว่านิรโทษกรรมนะ โทษฐานไอ้ที่มันไม่หนักเท่าไหร่นะ เกี่ยวกับคริปโตนะ ก็น่าสนใจนะครับ กรณีของแซมแบงก์แมนฟรีเองเนี่ยของ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยก็ยังน่าจับตามองอยู่เหมือนกัน ส่วนตัวผมมองว่าช่วงนี้เหรียญ Luna Classic นะ ค่อนข้างน่าลงทุนนะ คือถ้าเราไม่นับตัวที่ติดดอยกันมามหาศาลนะครับ มาเริ่มใหม่นะ คือทีมงานผมก็ช้อนไปนะ ก็ได้กำไรกันนะ ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะ การลงทุนในเหรียญ คริปโตใน Bitcoin เนี่ยมีความเสี่ยงมีความผันผวนที่สูงมาก ผู้ที่สนใจจะลงทุนควรศึกษาและทำความเข้าใจให้เป็นอย่างดี อย่าลืม Money Management นะ ขึ้นคำเตือนไว้แล้วนะครับส่วนราคาของวันนี้ก็น่าสนใจนะครับ คือในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย ทาง Luna C เนี่ยพุ่งไปประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ และก็ Luna สอง นะที่อยู่ใน Exchange ของ Binance เนี่ยก็พุ่งไปประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตามด้วย ยู เอส ที ซี คือเหรียญไอ chain พวกนี้มันอยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะครับของ Terra นะ ก็คือทีมงานของ Luna นั่นแหละนะ ก็ยังน่าจับตามองนะ ก็สวนกระดานหลักนะครับ อย่าง Bitcoin แต่ว่า Ethereum เนี่ยคือช่วงนี้ อี ที เอฟ เขาเนี่ยเม็ดเงินไหลเข้ามหาศาลเหมือนกันนะ รู้สึกว่าวาฬและสถาบันเนี่ยจะมาเก็บ Ethereum กันนะครับ